นิสัยเป็นสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ ครูดาวอ้ออาราวยูมาแล้วนะคะ สวัสดีชาวโสด ลัคนาราศีเมษทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบ เมษายนสามารถดูได้นะคะ การแบ่งวันที่ราศีครูแบ่งแบบตะวันตกค่ะ สามารถที่จะดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์ หรือเลือกเอาที่ตรงกับตัวท่านเองได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งวันที่แบบไทยหรือตะวันตกก็ตามแต่เพราะว่านี่คือคลิปการอ่านไพ่โดยทั่วไปเราไม่ซีเรียสในเรื่องของการแบ่งวันที่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ คลิปพยากรณ์นี้เหมาะสำหรับคนโสดนะคะ ครูแบ่งนะไว้ให้กับคนโสดต่างหากแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนะคะ แบ่งทีละครึ่งเดือนเพื่อให้รวดเร็วนะ ปกติ หนึ่ง เดือนจะมาทีใช่ไหม การรอคอยมันนาน แล้วก็ครูก็เลื่อนนะคะ ในเรื่องของการทำคลิปรายสัปดาห์มาเป็นแบบนี้จะดีกว่านะคะ เป็นแบบเดิมที่ครูเคยทำสมัยเมื่อ สาม ปีที่แล้วโน่นนะคะ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะคะ ในวันที่นะคะ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนะคะขอไพ่สิบใบนะคะขอไพ่สรุปสามใบค่ะ เสียงจะแหบไปไหนล่ะคะ <laughs> ครูดาว อ้าวไพ่ตัวตนของคุณมาแล้วนะคะ หก ไม้เท้า อัศวินถือถ้วย Judgment The Magician ราชินีถือเหรียญ The Empress สองไม้เท้า The Chariot นะ เก้าไม้เท้าและห้าไม้เท้านะคะ เอาล่ะคนโสดดูท่าว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ แนวโน้มสำหรับคนที่ คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ว่าถ้าคุณโสดใหม่ป้ายแดงนะคะ หรือว่าจบความสัมพันธ์มาช่วงระยะเวลาหนึ่ง ระยะเวลาหนึ่งที่มันไม่นานจนเกินไปนะคะ มีแนวโน้มว่าคนเก่าๆของคุณจะย้อนกลับคืนมา มาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคุณนะ เป็นหกไม้เท้า Judgment อัศวินถือถ้วยและ The Magician นะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนไกลต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนนะคะ คือ สองไม้เท้าและ The Chariot เป็นคนที่ห่างไกลกันกับคุณ อยู่คนละที่คนละถิ่นกับคุณนะคะ มีแนวโน้มว่าคนเก่าๆของคุณจะย้อนกลับคืนมาที่ครูบอกแล้วว่าอาจจะเป็นแบบลักษณะของคนที่โสดใหม่ป้ายแดงหรือว่า นะไม่นานจนเกินไป มีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนั้นนะคะ คือคุณกับเขามีความรักมีความผูกพันให้แก่กันและกัน แล้วก็เป็นสิ่งที่ ตัวเขาหรือตัวคุณจะมองเริ่มมองเห็นแล้วว่า ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามีค่ามีความหมายมากมาย เอ่อ เพียงไหนนะคะ เพียงใดเหมือนช่วงระยะเวลาที่ห่างกันไปนะ มันเป็นบทพิสูจน์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แต่ <laughs> มีแต่ด้วยนะคะ คือ ต้องระมัดระวังว่าพอกลับมาแล้วก็จะมาทะเลาะกันอีกนะคะ ต้องระมัดระวังเป็นห้าดาบนั่นเอง มีอุปสรรคปัญหานะคะ ของการกลับมาเริ่มต้นใหม่ในความรักความสัมพันธ์ของคุณคือมันยังไม่เข้าที่เข้าทาง มันยังมีประเด็นนะคะ ฉะนั้นอย่าขุดประเด็นนะคะ เรื่องราวเก่าๆนะ ขึ้นขึ้นมาอีก ไม่ใช่คุ้นนะ ขึ้นมาอีกนะคะ อย่าขุดมาเชียวนะที่รักของครูนะนะคะ แล้วก็อะไรที่ผ่านไปแล้วให้ผ่านไปเลยนะคะ มองไปอนาคตข้างหน้าไกลๆ เริ่มต้นกันใหม่นะคะ ดูท่าทางว่าการเริ่มต้นใหม่นี้จะสดใสอยู่พอสมควรนะคะ จะมีการดูแล จะมีการใส่ใจ จะมี เอ่อ เขาเรียกว่า ครูต้องใช้คำว่ายังไงดีนะ ความรักที่มันอบอุ่นกันขึ้น แน่นแฟ้นกันมากขึ้นนะคะ เป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆกับว่าที่ผ่านมา เอ่อ เข้าใจกันบ้างแล้ว จะกลับมา จะกลับมาชดเชย จะกลับมาทดแทนกับเรื่องราวที่ผ่านมา แต่ในแง่อีกกรณีหนึ่งนะนะคะ สำหรับคนที่ โสดนานแล้ว หรือโสดใหม่ป้ายแดงที่นะคะ ไม่เอารักเก่าแล้ว ฉันไม่เอาแล้วนะคะ ก็มีนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนคนนั้นเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนไกลต่างถิ่นแดนไกลนะคะ คนคนนั้นจะมีบุคลิกภาพที่ดี มีรูปร่างหน้าตาดี หรือว่ามีนิสัยดีนะคะ มีนิสัยดี แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่เรียกได้ว่าถูกอกถูกใจกันของคุณเลยทีเดียวนะ เป็นอัศวินถือถ้วยนะ หกไม้เท้า ราชินี ขออภัย The Empress นะคะ แล้วก็ The Magician นะคะ ดูท่าทางว่าคุณกับเขาจะ เข้ากันได้ดีนะคะ เข้ากันได้ดี แล้วก็เป็นคนที่ เหมือนกับคล้ายๆว่าพอเจอเจอกันแล้วนะ รู้สึกว่าคุ้นเคยกันมาก่อน เออ รู้จักเหมือน โอ้ รู้จักกันมานานแล้วนะ เหมือนแบบพูดคุยกันนิดเดียวก็คุ้นเคยกันได้ง่ายอ่ะ เหมือนเคยเจอเคยเจอกันมาก่อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะ เช่น คนคนนี้ที่เข้ามาอาจจะคนเป็นคนที่คุณเคยคุยไว้แล้วเมื่อปีสองปีที่แล้วหรือว่านะคะ รู้จักกันผ่านเพื่อนฝูงกันมาก่อน เคยผูกพันกันมาก่อน เคยรู้จักกันมาก่อนนะ หรือรู้จักกันในโลกโซเชียลก็ได้นะคะ เนี่ยเป็น สองไม้เท้านะ แล้วก็อาจจะเป็นในเชิงที่ การงานทำให้ได้มาเจอ ทำให้มาเจอกันก็ได้นะคะ ถามว่าคนคนนั้นมีบุคลิกภาพเป็นคนอย่างไรเหรอ เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะ ดูแลตัวเองดีทันสมัยนะคะ เป็นคนที่ ไม่ชอบให้ใครอ่ะมาตีกรอบนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์มีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ เป็นคนมั่นอกมั่นใจตัวเองพอพอสมควรน่ะ เป็น The Chariot เป็น The Magician แล้วก็ The Empress นะคะ คนคนนั้นข้อเสียของเขาเหรอ ครูเอาข้อดีมาเป็นข้อเสียได้ไหม ที่รักของครูก็คือ เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ strict ต้องเป๊ะ เป๊ะเวอร์ ต้องการความสมบูรณ์แบบเนี่ย <laughs> strict นะคะเนี่ยนะคะ คือ คือไม่ใช่ไพ่เดียวแล้วบอกว่า strict นะ แต่เป็นไพ่เนี่ยที่ครูบอกนะ สาม สามใบเนี่ย strict เป๊ะนะคะ นึกถึงคนที่ให้นึกถึง Chariot นึกถึงคนที่เป็นเหมือน พวกตำรวจ พวกทหารที่เขามีระเบียบมีวินัย เออ นะคะ เป็นคนที่ฉลาดมีไหวพริบมีปฏิภาณนะคะ คือทั้งเก่งทั้ง เอ่อ ทั้ง เขาเรียกว่ามีทั้ง emotional เอ่อ มีทั้ง อี คิว และ ไอ คิว อยู่ในตัวของเขาเองนะ มีความ มีความฉลาด มีความ มีเสน่ห์ในตัวเองสูง ค่อนข้างที่สูง เป็น The Empress นะคะ แล้วก็อัศวินถือถ้วย อ่า สำหรับใครคนนี้ แต่ แต่ครูจะบอกก่อนนะคะว่า สำหรับคนคนนี้นะคะ ครูขออนุญาตขยับตัวนิดนึง <laughs> คือคนคนนี้ เขาค่อนข้างที่ มี คือมีโลกส่วนตัวของเขาในมุมของเขาอยู่ส่วน ส่วนหนึ่งด้วยที่คุณอาจจะเข้าไม่ถึงตัวเขาได้ง่ายๆก็ได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยเป็น The Magician เห็นอย่างนี้นะคะ เหมือนจะว่า friendly หรืออะไรเงี้ย แต่เขาจะมีมุมอีกมุมนึงที่ คือเขาเป็นคนสองบุคลิกนะคะ ด้วยความที่ The Magician เป็นดาวพุธนะ ดาวพุธเป็นดาวนะคะ สองเพศหรือสองบุคลิก ฉะนั้นอะไรที่เขาเอ่อเฮฮาปาร์ตี้นู่นนี่นั่น แต่ลึกๆข้างในของคุณของเขาอ่ะ คุณอาจจะไม่รู้จักเขา เพราะเขามีจิตวิทยาสูงก็ได้ แล้วก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยว่า คนคนนั้นเข้ามาต้องดูดีๆว่าเขาตัดความสัมพันธ์เก่าๆของเขาอะไปเรียบร้อยดีหรือยังเออนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีคนคุยเยอะอะไพ่สรุปขึ้นมาก็เหมือนกันเนี่ย เป็นหก เหรียญ The High Priestess และสามถ้วยอ่าต้องระมัดระวังไว้แล้วไม่ว่าจะเป็นคนเก่าที่ย้อนกลับคืนมาหรือว่าคนใหม่นะคะ แนวโน้มที่จะเข้ามาต้องระมัดระวังว่านะคะว่า เขาอาจจะเป็นคนที่มีคนคุยเยอะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีคน เอ่อ ใกล้ชิดนะ ปรารถนาที่ ที่จะเป็นคนรักของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ ที่คุณบอกอะ สองบุคลิกอารมณ์ของเขานะคะ เอ่อ ค่อนข้างที่จะ เหมือนจะเปิดเผยนะ เหมือนจะเปิดเผย แต่คุณอาจจะรู้จักเท่าที่เขาอะอยากจะให้คุณรู้จักเท่านั้นนะคะ เป็นคนค่อนข้างที่จะลึกลับนะคะ แต่ไม่ได้ซับซ้อน ลึกลับแต่ไม่ได้ซับซ้อนนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีความลับแล้วกันนะคะ แต่เขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณน่ะหัวใจพองโตและมีความสุขได้นะคะ เนี่ยดูแลคุณ เทคแคร์คุณได้เป็นอย่างดีเลย เอาอกเอาใจนะคะ เป็นอย่างดี เสน่ห์ของเขาค่อนข้างที่จะแรงอยู่พอสมควรนะคะ เดี๋ยวเรามานะคะ มาส่องดูซินะคะ ว่าสำหรับคนที่อยากจะกลับไปคืนดีกับความสัมพันธ์เก่าๆ คนเก่าๆของคุณ ช่วงจังหวะเวลาเนี้ยจะเป็นจังหวะที่ดีไหมนะคะ จริงๆแล้ว คำถามนี้ไม่ควรที่ต้องมีแล้วนะคะ เพราะว่าไพ่มันตอบด้วยตัวของเขาเองแต่อะไหนๆก็ไหนๆนะคะ จะพูดถึงอดีตและอนาคตดูนะคะ เรามาดูแยกกันนะคะ ให้เห็นเป็นภาพที่ชัดเจนขอไพ่สามใบสำหรับ กรณีของคนเก่านะคะ เป็นราชินีถือ ไม้เท้าสามดาบและ ห้า ดาบนะคะ ช่วงจังหวะเวลาเนี้ย ถามว่าพูดคุยกันได้ไหมนะคะ มีโอกาสที่ เอ่อ เขา เขาจะกลับมาหรือว่าเขาจะหันมาสนใจแต่ว่า ในเชิงว่าถ้ากลับมาแล้วนะคะ อาจจะมีประเด็นที่ยังคงค้างคาใจกันอยู่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องเก่าเรื่องเดิมที่ขุดขึ้นมาพูดก็ได้ เพราะว่า ราชินีถือไม้เท้านะคะ ถ้าสังเกตดีๆนะนะ ตามสไตล์การอ่านไพ่ของครูนะคะ ให้ไพ่เขาเล่าเรื่องราวนะคะ คือสังเกตราชินีถือไม้เท้าหันหน้าให้กับ ผู้ชายคนนี้ที่ถือดาบอยู่เห็นไหมคะ เออเนี่ย อีกคนนึงมีเหตุมีผลที่จะกลับมาอีกคนนึงนะคะ กำลังที่จะแบบกลับมาซิเดี๋ยวฉันจะทวงถาม ทั้งถามทั้งถามที่ทิ้งฉันไปทำไม ทำไมถึงทำร้ายจิตใจฉันอย่างนี้อะไรประมาณแบบนี้นะคะ หรือเอานะคะ เรื่องเก่าเรื่องเดิม หรือว่าเอาสิ่งที่มันเป็นความกังวลในอนาคต หรือปัจจุบันนี้มานะคะ มา มาเป็นประเด็นกันอีกก็ได้นะคะ ฉะนั้น ถ้าคิดที่จะกลับไปก็ต้องละต้องวางนะคะ เรื่องราวที่มันเป็นประเด็นที่ผ่านมานะนะคะ มาดูสำหรับคนที่ดูซิจังหวะว่าช่วงเวลานี้จะมีใครเข้ามานะคะ จะมี โอกาสที่ดีไหมสำหรับคุณที่จะไปจีบใครนะคะ ขอไพ่สามใบนะ หนึ่งไม้เท้า The Moon และ The Star นะคะ สำหรับคนที่รอคอยรักใหม่การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีนะคะ มีคนเข้ามาแต่ว่า คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างที่จะลึกลับนะคะ ลึกลับบางครั้งเขาเป็นคนที่เปิดเผย บางครั้งเขาก็จะมีเรื่องราวนะคะ ปิดบังของคุณอยู่ มีอะไรซ่อนๆไว้อยู่นะคะ คนคนนี้ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการดูเขานะคะ ดูเขาไปคืออย่างที่ครูพูดไปแล้วว่าเขาจะเปิดเผย เท่าที่เขาอยากจะเปิดเผยให้คุณรู้อีกมุมมุมหนึ่งนะคะ ต้องดูดีๆ เพราะว่าบางครั้งบางทีเหมือนเขาสร้างโลกอีกใบมาให้กับตัวของเขาเองด้วย นะคะอ่ะมาดูซิว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคนโสดบ้างนะคะ ขอไพ่ให้คำแนะนำสามใบนะคะ ที่รักของครู ตัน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 นะคะ เด็กถือดาบสิบไม้เท้าและเดอะมูนนะคะ จักรวาลอยากบอกกับคุณว่านะคะ ให้คุณละความกังวล ละความระแวงสงสัยนะคะ ในเรื่องราวของ เอ่อ ความรักนะคะ ครั้งนี้ของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่า ที่ผ่านมาคุณเจอเจอกับความรักที่ มัน มันไม่ซื่อสัตย์ ไม่ซื่อตรงนะคะ หรือว่าเป็นกรณีของ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่มัน มันเหมือนฝืนฝืนกันอยู่นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมความรักความสัมพันธ์ที่คุณมี มีความคาดหวังแล้วกัน ว่าอยากที่จะฝ่าฟัน อยากที่จะสู้นะ แต่รู้สึกว่าคุณสู้อยู่คนเดียว คุณสู้อยู่เพียงลำพัง เมื่อไหร่ที่จะถึงเวลาของคุณสักทีที่จะสมหวังในความรักสักทีอะไรประมาณแบบนี้ จักรวาลก็เลยบอกว่าคุณต้องละต้องวางนะคะ เอ่อ อะไรที่คุณติดค้างไว้ในใจของคุณ อะไรที่มันเป็นปมประเด็นนะคะ เขาบอกย้อนไปถึงว่าเรื่องราวตั้งแต่นานแล้วอาจจะอาจจะไม่ใช่ เรื่องราวของความรักก็ได้นะคะ ในเชิงชู้สาวก็ได้ เช่น คุณอาจจะ เอ่อ อาจจะเขาเรียกยังไงอ่ะ เหมือน เหมือนคุณยกตัวอย่างเฉยๆนะ เหมือนยกตัวอย่างว่า มีเพื่อน อ่า แต่เพื่อนน่ะสนใจเพื่อนอีกคนมากกว่าคุณ คุณก็อาจจะเก็บ ความรู้สึกตรงนั้นมาเป็นปมของคุณจนถึงเมื่อโตขึ้นมา มันก็มาแสดงในเรื่องของแบบนี้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณ หรือนะคะ ตัวคุณอาจจะเช่นทำงาน แล้วก็เจ้านายไปเห็นผลงานของเพื่อนของคุณร่วมงานของคุณดีกว่าคุณ ต่อให้คุณทำดีเท่าไหร่ เจ้านายก็ไม่มองเห็น ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็น mindset หรือปมที่มันมาโผล่นะคะ ออกดอกออกผลในทางด้านความสัมพันธ์ทางด้านความรักของคุณ มันเป็นเช่นนี้ ฉะนั้นคุณต้องละ คุณต้องวางอะไรที่มันเป็นปมที่ไม่ใช่เกี่ยวในเรื่องของความรัก นะคะ เช่น คุณคิดว่าคุณจะ เอ่อ คุณแค่สมมุตินะ ในเรื่องของการงานของคุณ คุณคิดว่าคุณจะทำผลงานของคุณน่ะให้ออกมาดี แต่ว่ามันไม่เป็นเป็นไปตามเป้าหรือตามที่คุณคาดหวังนะ ความผิดหวังตรงนี้มันมาออกดอกผลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกัน ฉะนั้นต้องเลาะเลาะ ลดปลดล็อกนะคะ ในเรื่องราวที่มันเป็นปมในใจไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่เพื่อให้เคลียร์พลังงาน ให้มันโล่งให้มันโปร่ง และพลังงานที่ดีที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคุณมันเหมือนเป็นการเคลียร์หญ้าเคลียร์หินนะคะ ถางหญ้าให้มันโล่งให้มันโปร่ง อ่า เพื่อให้มีทางเดินให้ใครที่จะเดินเข้ามาในความสัมพันธ์กับของคุณ หรือว่าคุณจะเดินออกไปเจอผู้คนอะไร ให้มันโล่งๆเข้าไว้นะคะ เอาล่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องครูดาว All Around You ด้วยดีด้วยดีเสมอมานะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเผื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆจะได้ตามกันทันนะคะ และถ้าใครสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับครูไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ยูเรเนียน โหราศาสตร์ไทยนะคะ เลขเจ็ดตัวเก้าฐาน และพยากรณ์ไพ่ทาโร่ข้างล่างใต้คลิปนี้มีรายละเอียดค่าครูเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ มาจองคิวกับครูได้นะ ก็ขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวังในความรัก ขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย